เร เชอรี่ เอมมี่ เสือ แท็กมือแนะนำฉีดฟิลเลอร์อย่างไรให้ปลอดภัยที่ AIC Clinic จากกระแสข่าวที่มีอย่างต่อเนื่องสำหรับการฉีดฟิลเลอร์ปลอม รวมทั้งแพทย์พยาบาลและคลินิกเสริมความงามที่ไม่ได้มาตรฐาน โดยใช้ฟิลเลอร์ปลอมที่ไม่ได้รับการรับรองจาก อย. หรือว่าองค์การอาหารและยาที่มีราคาถูก ทำให้ผู้ที่ต้องการฉีดตัดสินใจผิดพลาด และหลงฉีดฟิลเลอร์ปลอมแบบไม่รู้ตัว ด้วยเหตุนี้ค่ะทำให้นายแพทย์ พุฒิพงศ์ ภูมิสุวรรณ ผู้อำนวยการ AIC Clinic แพทย์วิทยากรผู้สอนฉีดฟิลเลอร์ระดับนานาชาติ ตำแหน่ง CMT เพียงคนเดียวในเมืองไทย จัดแถลงข่าวเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับการฉีดฟิลเลอร์ที่ถูกต้องและปลอดภัย โดยมีบุคคลในวงการบันเทิงอย่างสองนางงาม คุณเร อิสริยะ อภิชัย ดรเมลิสา มหาพลมิสไทยแลนด์เวิลด์ปี สองพันหก เอมมี่-อมลวรรณ สิริกิติรัตน์หรือว่า เอมมี่ แม็กซิม และเสือเศรษฐการที่มาร่วมพูดคุยถึงการฉีดฟิลเลอร์ รวมถึงความมั่นใจในการฉีดฟิลเลอร์กับสถาบันที่ได้รับมาตรฐานอย่าง AIC Clinic อีกด้วยค่ะ
ครับผมนายแพทย์ พุฒิพงศ์ ภูมิสุวรรณนะครับผู้อำนวยการ AIC Clinic นะครับปัจจุบันผมเป็นแพทย์วิทยากร ผู้สอนฉีดฟิลเลอร์ให้กับหมอในระดับนานาชาติในเขตเอเชียแปซิฟิกครับในอดีตเนี่ยเราฉีดฟิลเลอร์เพื่อการเติมเต็มนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยคอนเซปต์ ความงามมันเปลี่ยนแล้วเราฉีดฟิลเลอร์เพื่อการปรับโครงหน้านะครับเพื่อการปรับรูปหน้าให้ดูมีมิตินะครับดูดูอ่อนไหวขึ้นซึ่งลักษณะการฉีดแบบนี้เป็นการฉีดที่เรียกว่าเราใช้เทคนิคพิเศษนะครับโดยการใช้เข็มทู่ประกอบกับการฉีดเทคนิคสัมผัสกระดูกครับซึ่งจะแตกต่างกับในอดีตนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันฟิลเลอร์ หรือยาปลอมเนี่ย เกลื่อนตลาดนะครับสาเหตุหลักๆเลยก็คงมาจากเรื่องของตัวราคานะครับเนื่องจากว่าตัวฟิลเลอร์จริงๆแล้วต้องบอกว่าของที่แพงเนี่ยมันผลิตจากในประเทศยุโรปซึ่งพอมาถึงเมืองไทยเนี่ยราคามันจะสูงนะครับนี้พอเวลาพอมันมีราคาสูงขึ้นก็เกิดการปลอมเลียนแบบขึ้นมาเพื่อให้ราคาถูกลงนะครับคือต้องบอกงี้ว่าการเลือก มาใช้บริการให้ปลอดภัยดีกว่านะครับด้วยการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยมันมีหลายองค์ประกอบองค์ประกอบที่หนึ่งคือต้องดูว่าแพทย์ผู้ฉีดเป็น คุณหมอจริงหรือเปล่า นะครับสองเป็นหมอจริงแล้วเนี่ย ฉีดได้หรือเปล่ามีความชำนาญไหมในด้านการฉีดตรงนี้นะครับประเด็นที่สามเป็นเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่านะครับซึ่งโดยองค์ประกอบโดยรวมเนี่ยมันก็จะเราจะรู้ได้ง่ายๆเลยนะว่า องค์ประกอบเหล่านี้จะอยู่ในสถานพยาบาลหรือคลินิกที่ได้มาตรฐานนะครับ ซึ่งคลินิกที่ได้มาตรฐานเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคลินิกที่ เป็นคลินิกที่เปิดมานานนะครับ เป็นเป็นคลินิกที่อยู่ในตลาดมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ใช่คลินิกเปิดใหม่หรือมีประวัติสั้นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เราสามารถตรวจสอบประวัติดูได้นะครับ
เชื่อมั่นมากค่ะ <laughs> เชื่อมั่นมากนะคะ หลังจากที่เอมมี่ได้คุยกับคุณหมอแล้วคือจริงๆก็เห็นจุดบกพร่องเยอะเหมือนกันนะคะเนาะแล้วก็มีไปฉีดไปเติมมาแล้วหมอก็ถาม <laughs> ฉีดมาผิดจุดด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ และเอมมี่เห็นเอมมี่ก็ขำอ่ะแล้วแบบเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยคือพอคุณหมอถ่ายรูปให้แล้วมันก็เลยทำให้เอมมี่มาคิดคำนึงถึงตรงที่บอกว่าเออจริงๆแล้วบางทีการที่เราจะทำอะไรอ่ะเราไม่ใช่สักแต่จะฉีดเราไม่ใช่สักแต่จะไปตามที่คนอื่นเขารีวิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วเอมมี่ต้องมองว่าอยู่ที่ศักยภาพของคุณหมอด้วยวันนี้หลังจากที่เอมมี่คุยแล้วเอมมี่มีความรู้สึกว่าเอมมี่เชื่อมั่นและมั่นใจ
เราสองคนเนี่ยเป็นนางงามคำว่านางงามเนี่ยคือความสวยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ การที่จะเลือกอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือต้องมีการเช็ค เช็คก่อนเลย จากเพื่อนๆที่แนะนำมาก่อนอื่นเนี่ยคือเพื่อนๆในวงการเราแนะนำที่นี่มา เราก็มาเช็คว่าอย่างที่คุณหมอบอกว่าประวัติของสถานที่คลินิกเนี่ยต้องมีความมายาวนาน เราก็เช็คแล้วอันนี้เอ่อได้มาตรฐานแล้วก็ยาวนาน คือเท่าที่ทำมาเนี่ยคือถูกใจมากๆแล้วก็ออกไปเนี่ยมีแต่คนชื่นชมแล้วว่าโอ้โหหน้าเด็กลงมากเลยเด็กลงเป็นสิบปี อย่างที่คุณหมอบอกว่า คุณหมอจะทำให้เราเด็กลงเป็นอีกสิบปี ทุกคนชื่นชมแล้วก็ ชมมากแล้วก็ถามว่าทำที่ไหนทำที่ไหนเลยแนะนำมาที่นี่เลยค่ะ AIC Clinic ที่นี่เลยค่ะ
ครับก็ต้องสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับว่าทาง AIC Clinic ของเราเนี่ยเป็น เราเป็นเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการฉีดฟิลเลอร์โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่าเรามีประวัติการฉีดมาอย่างยาวนานนะครับ ผม ในฐานะที่เป็นวิทยากรในระดับนานาชาติด้วยนะครับ ผมฉีดมาโอ้ต้อง ยี่สิบ กว่าปีแล้ว ตั้งแต่ขั้นเรียกว่า basic จนถึงขั้น advance ดังนั้นเนี่ย ลูกค้าทุกคน คนไข้ทุกคนที่เข้ามาใช้บริการที่ AIC Clinic นะครับ ไม่ว่าจะผมจะทำเองหรือคุณหมอท่านอื่นจะทำก็ตามเนี่ยเราใช้มาตรฐาน นานาชาตินะครับ เช่นกันนะครับ เพื่อให้ทุกคนได้สวยและปลอดภัยกลับไปครับ สามารถทักเข้ามานะครับทางทางทาง ไลน์ แอดได้นะครับ แอท AIC Clinic นะครับ หรือทาง อ่า เฟซบุ๊ก นะครับ AIC Clinic เช่นกันครับ